เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet และนี่คือภารกิจ Echo Sounder นะครับ Deep Sea Precision นะครับ Precision รับภารกิจไปเขาให้ตก Green Jobfish นะครับ 5 ตัวนะครับผมซึ่งผมได้ไปตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ Ruby Snapper นะครับ เข้ามาใน map เอาปลาหลุดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดiPad ให้ดูนะครับ เพราะว่าผมมาถึงแล้วเมื่อกี้มันลืมอัดเนาะจุดที่เขาแนะนำมานะครับ มันมีอยู่ 2 จุดเนาะซึ่งเราอยู่จุดแรกนะครับ แต่ละจุดจะบอกชนิดปลาอยู่จุดนี้จะบอกเป็น Green Job นะครับ จุดนี้คือ Green Job Fish นะครับ นี่ แล้วจุดล่างก็จะน่าจะเป็น Ruby ครับ Ruby อยู่ข้างล่าง Ruby Snapper นะครับ ไกลจากเกาะอยู่นะ ก็คือขี่เรือลงมานะครับ แล้วก็เขาบอกให้เราใช้คันหน้าดินนะครับ เป็นคันหน้าดินแบบ bottom นะ ไม่ใช่ว่าเอาคันหน้าดินทะเลมานะ เขาให้ใช้คันหน้าดิน bottom rod นะครับ bottom rod ก็คือคันปกติเราที่เราใช้ก่อนหน้านี้นั่นแหละแต่ใช้เหยื่อทะเลเฉยๆนะครับ แล้วเมื่อตะกี้ที่ได้ตัวมาแล้วเนี่ยก็คือสาธยายไปตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ลืมอัดคลิปนะครับ ทุกคนขอโทษที แต่ก็คือเราขี่เรือมาถึงจุดแล้วแหละนะครับ รู้ว่าเขามีจุดแนะนำก็พอแล้ว แล้วก็ขี่เรือมานะครับ เหยื่อผมใช้เป็น grub chip นะครับ เป็นกุ้งตัวใสๆตัวนี้แล้วก็ sea worm นะครับ เป็น หนอนทะเลตัวสีดำๆมีขานะครับ แล้วก็ใช้กุ้งต้ม กุ้งสีส้มๆอ่ะลองดูกันว่าจะเจอตัวไหม ที่มันกินตัวแรกมันกิน sea worm นะครับ ที่ได้มาตัวแรกกิน sea worm แล้วน้ำตรงนี้ลึก 66 เมตรนะครับ ทุกคนตรงตามชื่อภารกิจนะครับเพราะภารกิจเขาบอกว่า Deep Sea Precision นะครับ กินอะไรพร้อมกันสองคันเลยละจาน โอ้โหดึงหัวทิ่มเลยดูดิ เสียดายเอาเสียดายเอาสองคันเลยเอา สองคันเลยเอา เร็วลูกเร็ว กินอาหารอะไรพร้อมกันสองคันเลยแล้วลูกใจเย็น อย่าหลุดนะ อย่านะ อย่า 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 อย่าหลุด please please ขึ้นแล้วตัวนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โห แม่งเอ้ย เอ็นหย่อน อุ้ยตัวใหญ่ด้วย Greater Amberjack ไอ้ห่าไม่ถูกตัวด้วย มาแย่งกูกินทำไมเนี่ย ครบแล้วนะครับผม Green Jobfish 5ตัวนะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็น Green Job เนี่ย มันไม่ดึงรอกแดงแน่นอนครับผมปลามันตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็แค่10กว่าโลนะไม่เกิน20นะครับ แล้วส่วนมากตัวอื่นก็กวนเยอะอยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บเบ็ดแล้วเราจะไปที่Ruby Snapper ต่อครับผม อีก 3 ตัวเนาะด้วยความที่ตรงนี้มัน 60 เมตรนะครับ ความลึกมัน 65-66 เมตรเนาะ แล้วคราวนี้พอถ้าสมมุติว่าถ้าเป็น green jobfish กินอะนะครับ เราจะได้ยินแค่เสียงกระดิ่งเท่านั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตั้ง 3 คันแบบน้ำเมื่อกี้ เราจะมองไม่เห็นคันปลายคันงอแน่นอน ถ้าได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วลองสลับแล้วลองหมุนดูครับผม เดาๆเอาว่าเป็นคันไหนแล้วก็ลองหมุนดูครับ เช็คทุกคันนะ เพราะว่า green job มันจะไม่ดึงจนคันงอนะครับ ส่วนที่จะดึงคันงอก็คือamberjack หรือ dogtooth นะครับไอ้พวกนี้นะครับ มันจะสังเกตยากนะ ถ้าเป็น green job กินนะครับ โอเค เราไปต่อกันที่ Ruby Snapper นะครับ โอเคมาถึงจุดแล้วนะครับจุดใน map ที่เขาแนะนำมาก็จะมีจุดสังเกตเป็นเรือจอดไว้ตรงนี้นะครับตอนนี้เราก็มาดูกันว่า Snappy มันกินอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตรงนี้มันจะลึกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้เป็นปลาซาดีนเนาะ เป็น scarlet sardine ครับผม เบ็ดเบอร์3ซาดีน ดูที่ตรงนี้จะลึกเท่าไหร่ โอเค Ruby Snapper แม่งลึก113เมตรแม่เจ้า กว่าเบ็ดจะถึงพื้น โอ้โห มันเลยทีนี้ทุกคนถือเบ็ดรอยาวเลย โอ้โห100เมตรแม่เจ้า ผมว่าถูกตัวแล้วไม้แรกนะครับ ไม้ที่สองยังหย่อนเบ็ดได้ไม่ถึง20-30เมตรเลย ไม้แรกกินแล้ว ผมว่าถูกตัวแน่นอนตัวแรกนะครับ Ruby Snapper นะ เราจะเรียกมันว่ากระพงแดงได้ไหมใช่ไหมคล้ายๆว่าผมจำชื่อไม่ได้อัญมณีสีแดง นี่ไง แดงแจ๋6กิโลเองทุกคน แดงแปรดเลย มันแดงหรือมันส้มเนี่ยนะครับ ตัวแรก ผมว่าตัวนี้น่าจะครบแล้วนะครับ เดาจากน้ำหนักปลานะ แล้วก็ความลึกที่สายที่เราปล่อยลงไปนะ คือ 113 เมตรนะครับทุกคน น่าจะถูกตัวเนาะ Ruby มันไม่ยากนะ รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าตัวนี้ใช่ก็คือไม่ยากเลย เจอปลากวนแค่ตัวเดียวเอง เจอ albacore กับ bigeye มากวนนิดหน่อยโอเคเสร็จเลย ว้าว 10 กิโล เย้ภารกิจก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับภารกิจ Echo Sounder Deep Sea Precision นะครับผม ได้ XP 7,600 เหรียญทอง 1 เหรียญแล้วก็อีก 46,000 นะครับเจอกัน quest ต่อไปครับทุกคน บ๊ายบาย
This is not a Christmas. This is not a Christmas.